สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ วันนี้เราจะมากินซุปหางวัวนะ
อือหื
เป็นร้าน
อ
ลาบก้อยต้มอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวก็ดูบรรยากาศไปก็มีหลายโต๊ะนะ
อืม
นะเดี๋ยวเรา
มีมีว่างอยู่มีว่างอยู่
นั่งนั่งดูเนาะเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน
โอเคเป็นร้านร้านลับลับร้านลับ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 แต่รสชาติไม่รับ
อ่านั่นนั่นนั่น อ่าอ่าติดตามไป ติดตามไปติดตามไปเนี่ยบรรยากาศร้านนะสั่งอะไรบ้าง
ซุปหางวัวหนึ่ง
อ่าซุปหางวัว
หนึ่งอะไรส้มตำ
อ่า
ส้มตำที่นี่อร่อยส้มตำส้มต
เจ้านายเอาอะไรเอาอะไรดี
ำหนึ่ง
ก้อยไหมก้อย
อะไร
ก้อยป่ะ
ก้อยเนื้อเหรอ
เออก้อยเนื้อขม
ก้อยเนื้อขมหนึ่ง
มีมีลิ้นย่างไหม
มีลิ้นย่างไหมพี่
มีเนื้อเหรอ
มีแต่เนื้อย่าง
เนื้อติดเนื้อติดมันป่ะเนื้อติดมันแซ่บ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะครับ
มีเนื้อติดมันย่างใช่ไหม
อ่า ชื่อชื่อร้านมีไหมครับเนี่ย
นั่นไง
<laughs>
อีสานอะไรอ่ะอีสานลาบแซ่บอะไรอ่ะ
อ่าอ่าอ่าก็
เออ
นี่นะครับอยู่ตรงที่อ่าเขาเรียกสามแยกหนองปลาตะเพียนนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเขตอำเภอบางคล้าถนนสายสามศูนย์สี่เราเราได้สั่งอะไรไปบ้าง
ซุปหางวัวหนึ่งส้มตำกุ้งสดหนึ่ง
อืม
ตับหวานหนึ่ง
อืม
ก้อยเนื้อขมอีกหนึ่ง
อืม
เนื้อติดมันย่างหนึ่งเนื้อทอดอีกหนึ่ง
พอละมั้ง
ข้าวสาม <laughs>
ไม่คือเอ่อเขาจะอยู่ตรงหนองอ่าแยกหนองปลาตะเพียนนะเขาเรียกเป็นเขตอำเภอบางคล้า
อืม
ถนนเส้นสามศูนย์สี่นะครับรถวิ่งนะครับฝั่งฝั่งขาไปพนมสารคามนะครับจะเห็นร้านลาบ
อืม
อยู่ร้านหนึ่งนะครับก็ผ่านมาก็แวะมาชิมดู
จริง
นะครับ
เอ่อจริงๆจริงๆเนี่ยเข้าไปในแมปเนี่ยเขียนว่าซุปหางวัวแปดริ้วเนี่ยเขาจะอยู่อันแรก
โอเคงั้นก็สบายถูกไหม
ใช่
อ่าก็
ซุปหางวัวแปดริ้วเขาจะอยู่อันแรกเลยนะครับ
อืมแล้วเราก็รอนิดหนึ่ง
ถูกต้อง
มาแล้ว มาแล้วหนึ่งอย่าง
อ่า
ส้มตำโอ้โหหอมฉุยเลย ส้มตำแบบบ้านๆไง
ปลาร้า ปลาร้าปูปลาร้า
อืมอืมอืม โอเคเลย มาแล้วนั่นเนี่ย
ไฮไลท์วันนี้
อ่าอันนี้เป็นลองลองลองตักตักดูดิ หางวัวใช่ไหม
ถูกต้อง
ซุปหางวัวโอ้โห
นี่นี่มาเป็นท่อนเลย
เออ อืมได้ได้ได้ เนี่ยถ้าไม่เปรี้ยวให้มะนาวมาอีก
ใช่
โอเคได้ได้ได้ เอ่อตอนนี้เหลือกี่อย่าง
เหลือเนื้อย่าง
เนื้อย่างตับหวานอะไรพวกเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
อ่ะ
กินแล้วนะ ชิมเลย เอ่อ อะไรมาเพิ่ม
แจ่วขม
แจ่วขมใช่ไหม
แล้วมีก้อยเนื้อดิบ
ก้อย ได้ไหม ป๋าชอบ ไม่แฉะ ได้ ได้ เอากินเลย ที่เป็น ส้มตำกุ้งสดนะ กุ้งตัวเริ่มเลย
เป็นไงกุ้งตัวเริ่ม อันนี้ อือหือ สดได้เลยอ่ะ ปลาแดกปลาร้าของเขาเนี่ยมันสดได้เลยอ่ะ
แต่แต่ปลาปลาร้าเขาอร่อยนะปลาแดกนะ
อือหือ
โคตรอร่อยเลยนะ กินนัวด้วย
อร่อยมาก ตัวนี้นี่เขาดึงเหลืองเลยนะครับ
ตับหวาน มันสดไง สดมากเลย
อืม หวานจริง ไม่ต้องลวกให้สุกมาก
ใช่ใช่ลวกไม่สุกด้วย
อันนี้นัวมากเลย
ซุปหางวัวเด็ดเลยนะ
เด็ดมากเลย
อันนี้หน่อยลองซุปหางวัวยัง ลองดูลองดู อ่าเอ็นแก้วเลยเลยเนี่ย
ความเปรี้ยวที่พอดีเนี่ย
อืม
มันจะอยู่ที่มะเขือเทศนะครับ ไม่ต้องใส่มะนาวเพิ่มก็พอดีเลย
เขาต้มเปื่อยนะ ได้นะ โอเคนะครับ โอเคเลย
อร่อยมาก อร่อยมาก
เนื้อทอดมาแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าตอนนี้มีครบแล้วนะ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวจะลองชิมเนื้อทอดกัน
เป็นไง
คือเป็นเนื้อแดดเดียวอ่ะอืม
อืม
ไม่แห้งมาก
แล้ว แล้วมาทอด
ก็จะมี texture หน่อยอืมนุ่มไง
ตับหวาน นี่อะไรเอ็นแก้วเหรอ
อืมเย็นแก้ว
ใช่ไหม
มีพริกขี้หนูกับกระเทียมหางวัว
อร่อยมาก
อ่าลั่นเลยอ่ะ
นี่ใช่ไหม
เนี่ยลั่นเลยลั่นเลยหอมเจียวก็หอมนะ
หวาน
เปรี้ยวได้ที่โอ้สุดยอด
ตุ๊กตาเป็นดาวเด่นมากเลยวันนี้
เนี่ยนะหลังจากไปได้ระยะหนึ่งอะก็หมดประมาณเนี้ยมันเยอะจัด
ค่อยๆกิน
นะเรื่อยๆไป หมดแล้ว หมดจริงๆ หมดจริงๆเลยนะ สามคนนั่นเลย แซ่บแซ่บแซ่บอยู่แซ่บจริง เป็นเป็นร้านไม่มีชื่อนะเขียนว่า ซุปหางวัวนะร้านนี้นะครับ สังเกตด้านซ้ายเห็นเลยนะครับ มาถึงแยกหนองปลาตะเพียน พ่อค้ามาเช็คบิลได้เลย อิ่มแล้วครับ ครับก็จะเดินทางนะครับ อาหารก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ป๋าพาชิมด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ